เปลี่ยนไปมาก หนึ่ง มาฬิศร์ สู้ชีวิตหลังพ้นโทษ ลำบากหนักเงินกินข้าวยังไม่มี อยู่ดีๆก็ต้องเจอกับมรสุมชีวิต พ่อป่วยเป็นมะเร็งจากไป ต่อมาต้องสูญเสียแม่ไปอีกคนค่ะ สำหรับหนึ่ง มาฬิศร์ เชยโสภณ ที่ใครๆก็คิดว่าเป็นหลานคุณแดงสุรางค์เปรมปรี ระดับบิ๊กทีวียุคนั้นทำไมถึงไม่มีงานทำ โดยหนึ่งได้เผยว่า ก็ไม่มีคนจ้างงานไปเจอเพื่อน บอกไม่มีเงินจะกินข้าวอยู่แล้วก็ไม่มีใครเชื่อ เลยไม่บอกใครดีกว่า ปิดไปเลย เงินถ่ายละครมาสิบปีก็ต้องเอาออกมาใช้ ทำธุรกิจด้วย คิดว่างานจะเข้ามาแต่ก็ไม่มีจนไม่ไหว ก็เริ่มขายของนาฬิกาสารพัดแบรนด์ เรือนละเป็นแสนๆ หน้าบางต้องฝากเพื่อนไปปล่อยให้ จนหมดไม่มีเหลือ สุดท้ายรถก็ไม่เหลือ ไม่ไหวแล้วก็ต้องปล่อยขายทุกอย่าง ต้องรักษาชีวิตให้มีข้าวกินต่อไป สุดท้ายก็ติดหนี้บัตรเครดิต รูดเงินสดออกมาใช้ คิดว่าจะมีงานเข้ามา แต่ก็ไม่มี จะไปเริ่มงานอายุก็จะ สามสิบห้า แล้วก็ไม่มีใครรับ ธุรกิจที่คิดว่าจะดีก็ไม่เวิร์ก ก็ยังคิดว่ายังไงก็น่าจะมีงานเข้ามา แต่ไม่มี จนบางช่วงเคยคิดไม่อยากอยู่เหมือนกัน เกือบจะคิดสั้น ถ้าสมัยนี้ก็เรียกว่าเป็นโรคซึมเศร้า สุดท้ายพึ่งพายาเสพติด เพื่ออยากหนีความเป็นจริงที่ต้องประสบ แต่ก็ถูกตำรวจจับ ชีวิตก็มรสุมไปอีก หนึ่งบอกว่าคิดว่าดีที่ถูกตำรวจจับ เหมือนมีคนตบหน้าให้เรามีสติ ไม่งั้นชีวิตก็จะดำดิ่งหนักไปอีก คิดว่าเราต้องผ่านไปให้ได้ สุดท้ายกัลยาณมิตรมาช่วย ก็ค่อยๆกลับมา ให้กินข้าวให้โน่นให้นี่ โดนจับก็เป็นช่วงที่ถูกแบนออกทีวีด้วย แต่ก็มีแพรวมาขอสัมภาษณ์ เห็นเราชอบเขียนเลยให้เป็นบก.คอลัมน์ ก็ค่อยๆกลับมา ทำให้มีสติว่าต้องใช้ชีวิตให้ดี ก็เป็นครั้งแรกกลับคืนจอเล่นละครจริงจัง ก่อนอรุณจะรุ่ง ขอบคุณพี่แดงศัลยา เพราะเราก็เล่นละครของพี่แดงมาเยอะมาก เล่นละครเรื่องนี้ทำให้เข้าใจ เพราะเราผ่านอะไรมาเยอะ ทั้งสูงสุดและต่ำสุดมาแล้วค่ะ ทางทีมงานก็ต้องขอเป็นกำลังใจให้กับหนึ่งมาฬิศร์เชยโสภณ กลับมายืนหยัดได้เหมือนเดิมด้วยนะคะ